เยอะที่ไหนกัน
คืออะไรคืออะไร
มันก็เป็นอ่าผมเป็นคนชอบดูการ์ตูนอยู่แล้วไงครับพี่พอไปญี่ปุ่นปั๊บมันก็เป็นถิ่นของเขาเป็นแหล่งของเขาเขาจะมีเป็นตู้หยอดเหรียญแล้วมีตัวการ์ตูนอยู่ข้างใน
อ่ะฮะอ่ะฮะ เออเออเออ เออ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 
มันจะอยู่ใน มันจะอยู่ในไข่กลมๆ
อ๋อ
หยอดปั๊บแล้วก็หมุนหมุนหมุนได้มา
อ๋ออ๋ออ๋อผมเคยไปหยอด
ครับ
เออเออแล้วเห็นเขาบอกเยอะเหรอเยอะเหรอ
ไม่เยอะ
เออเออ
ก็ ไม่เยอะเนาะ ไม่เยอะหรอก
กี่ตัว แล้วก็เอามาโชว์ในอินสตาแกรม
อินสตาแกรมมีห้าตัวป่ะ
เออห้าตัว
แล้วก็ อื่นๆอีกนิดหน่อย
อืมอืมอืม
ผมจำไม่ได้ฮะแต่แต่จำได้ว่า
เออเออ
ก็ไม่เยอะมาก
เออเออเออ
ไม่ ไม่ถึงสิบห้าหรอก
อืมอืมไม่ถึงสิบห้า
ไม่เยอะ
ก็เยอะอยู่ เยอะอยู่สำหรับคนที่ไปยืนอยู่หน้าตู้หยอดเหรียญนะเนาะ
เยอะนะ เนาะ
เนาะเออแปลว่าเป็นคนชอบมากอืม
ลงทุนในการหยอดนะคะ
มันใช่ครับเป็นความชอบส่วนบุคคล
เออชอบมากชอบมากเกี่ยวกับเรื่องการ์ตูนมีการ์ตูนอะไรเป็นดวงใจไหมฮะ
เลย ครับ อืมก็หลายเรื่องนะฮะ
อืมเช่นเช่นเช่น
แต่ที่แบบแต่ที่แบบดูแล้วแบบแล้วเราชอบจริงๆน่าจะเป็นเป็นเอ่อ นารูโตะ
นารูโตะอืมทำไมถึงชอบนารูโตะฮะ
อืม นั่นสิทำไมถึงชอบเนาะ
นั่นน่ะสิ
แรกๆก็อ่าน เอาสนุกเอาเพลินอย่างเดียวพอไปไปมาๆมันกลายเป็นรู้ตัวอีกทีคือแบบเอ้ยเรา
อืม ติด
เราติดการ์ตูนเรื่องนี้
อืม มีแฟนคลับเคยให้ของขวัญอะไรเกี่ยวกับการ์ตูนไหมฮะ
โอ้ก็มีครับ
เออเช่นเช่นอะไร
ชุดคอสเพลย์
ให้ชุดคอสเพลย์ด้วย
ใช่
ใครให้ใครให้
สักคนหนึ่งนะผมจำไม่ได้เลย
ให้เป็นชุดเลยเหรอ
หลายชุด
หลายชุดด้วย
หลายชุดโห
หลายชุดด้วยชุดอะไรฮะชุดอะไรฮะ
พี่ต้องไปตามดูในอินสตาแกรมผมอะ
อ๋อจริงป่ะจริงป่ะ
ลงไป
เอาโชว์ลูกชุด
ลงไปไม่ไม่ทุกชุดไม่ครบแต่แต่เยอะอยู่
เยอะๆเขาจะมาโชว์
รอมีให้ เออเออเออแล้วได้ใส่ไหม
จะเหลือแล้วพี่
เออใส่
อ่ะใส่โชว์ไงใส่ใส่ใส่
ชอบอยู่แล้วฮะ
อ่าโอเค ชื่นใจไหมชื่นใจไหมรู้สึกไง
<laughs> มัน มันเป็นอะไรที่แบบเราเคยเราเคยคิดไว้ว่าเฮ้ยเราจะหามาใส่นะ
อืมอืม
แต่แบบ ความคิดยังไม่ทันกระจายตัวแป๊บเดียวก็มาปุ๊บ
โอ้โหรู้ใจนะบรรดาแฟนคลับเนี่ย
เราชอบคำพูดของเขานะ
เช่น
คือเขาจะมีคำพูดอะไรอย่าง
อ่ะคืออะไรฮะคืออะไรฮะ
กระจายตัว
เออเออเออ
ใช่ไหม เขาจะมีคำพูดที่แบบ
โวหาร
คิดได้ยังไงเด็กรุ่นนี้อะไรอย่างเงี้ย
เอ อ เออ
พูดโบคำศัพท์พูดโบราณแบบเรายังไม่พูดเลย <laughs> อย่างนี้
เออ